สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มา ทัวร์รอบนี้นะคะ ได้ตั้งแต่ ก่อนฝนตกนะ ท้องฟ้านี่ก่อนที่ฝนจะตก กับฝนตกนะ ฝนกำลังตก ในนี้ พอช่วงกลับนะคะ ก็ฝนตกแล้วเป็นไงฮะ ท้องฟ้าจากมืดครึ้มเป็นไง มืดดำทะมึน เอ่อ เมฆโทษ เมฆดำทะมึนทึนนะคะ พอฝนตกแล้วเป็นไง ท้องฟ้าก็จะสดใสนะคะ สะอาดสะอ้าน เห็นไหมคะ เมฆขาวปนกับเมฆสีครามนะคะ ต้นไม้ที่เขียว ชอุ่มนะ ริมถนนนะคะ ถนนก็สะอาดสะอ้านนะคะ เห็นไหมคะ เขาบอกว่าฟ้าหลังฝนมัน มัน มันจริงๆเนาะ พอทุกอย่างมันอึมครึมมานานเห็นไหมคะ สุดท้ายมันก็จะไหมคะ สว่างสดใส นะ เปรียบเสมือนชีวิตเราเนาะ จากที่มันเป็นไงฮะ หาทางออกไม่ได้มืดมนนะฮะ พอฝนตกก็เป็นไงฮะ มันก็เริ่มจะมีการระบายนะ เริ่มผ่อนคลายนะคะ ให้เวลากับชีวิตนะคะ คิดทบทวนนะคะ เป็นไง สุดท้ายนะคะ จากฟ้ามืดครึ้มมาก็เป็นไงฮะ ฝนตกไปแล้วนะคะ หลังจากฝนตกเห็นไหมคะ ท้องฟ้าก็จะสดใสนะคะ ชีวิตของเราก็เช่นกันค่ะ ยังดำเนินต่อไปนะคะ เช่นกับ ฟ้าหลังฝนนะคะ เราก็ยังเห็นพระอาทิตย์นะ ช่วงบ่ายก็ตกดินนะคะ พอช่วงเช้าก็ขึ้นมาอีกนะ เป็นเช่นนี้ตลอดไปนะคะ เพราะนั้นตราบใดที่เรายัง ยังมีลมหายใจนะคะ ชีวิตเราก็อย่าเพิ่งสิ้นหวังนะคะ ขอให้สู้ต่อไปนะคะ เปรียบเสมือนนะฟ้าหลังฝนนะคะ มันสดใสเสมอค่ะ สู้ๆนะคะ เห็นไหมคะ ช่วงนี้หลังจากวิกฤต โรคภัยไข้เจ็บมาเยือนเรานะคะ มีการประกาศพรกฉุกเฉิน มีการประกาศ หลายๆอย่างนะคะ แต่เราก็ผ่านมันมาได้นะคะ เรารู้แล้วว่าเราจะทำยังไงกับตัวเอง เราจะทำยังไงกับชุมชน เราจะอยู่ยังไงกับ โรคภัยไข้เจ็บนะคะ มาอีกเราก็มีวิธีการป้องกันแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็รถก็คึกครื้นนะคะ ตามถนนหนทางวิ่งกันให้ขวักไขว่นะคะ ดำเนินชีวิตต่อไปนะคะ เทียบกับตอนช่วงวิกฤตนะคะ โรคมาเยือนแรกๆเนี่ยนะคะ โรคภัยไข้เจ็บมาเนี่ย ถนนเนี่ย สะอาดเลยล่ะ ไม่มีรถวิ่งขวักไขว่นะคะ แต่ตอนนี้รถเริ่มวิ่งขวักไขว่ไปมาการจราจร การจราจรติดขัด นะ แต่มันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ เราคงไม่จมอยู่กับความทุกข์ตลอดไปกับชีวิตเราใช่ไหมคะ เมื่อชีวิต อ่า ได้พักผ่อนนะคะ ร่างกายเรานะ ได้พักผ่อนแล้วนะ เราก็ควรหาความสุขให้กับชีวิตเราก็เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเราทุกข์ไปเสียหมดเราจะเอาความสุขไปไว้ที่ไหน หรือถ้าเราสุขไปเสียหมดเราจะเอาความทุกข์ไปไว้ที่ไหน เพราะฉะนั้น จะสุขจะทุกข์นะคะ อย่างไรก็แล้วแต่นะคะ เราก็ต้องมีชีวิตของเราต่อไปนะคะ ดำเนินชีวิตของเราต่อไปนะคะ อย่าท้อ นะคะ ขอให้มีความมุมานะนะ มุ่งมั่นและอดทนนะคะ แล้วเราก็จะดีเองนะ ขอบคุณนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ